ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพรแพรเกมผมและ DIY แพรแพรแอนช็อปนะคะ อุ้ยหิวมากเลยอยากกินผลไม้หวานหวานเย็นเย็นๆจังเลย สายไหม มีไอเดียนะ ไอเดียอะไรหรอ โอ้ยไม่เข้าใจหรอกว่าไอเดียอะไร ไอเดีย ทำผลไม้เย็นถังหูรู <gasps> จริงเหรอ อุ้ย คือทำมาโกนน่ากินแน่เลยอ่ะ ใช่แล้ว น่ากินสุดๆเลย ก่อนแล้วเราต้องไปช้อปปิ้งก่อน ทำการเลือกเฟรนช์ฟราย ASMR เลือกเฟรนช์ฟราย มาก่อนเลย เลือกให้มันเยอะๆนะทุกคน เราก็จะไปจ่ายตังค์ทำไมถึงเลือกเยอะหรอ อันนี้เราได้คลิป วันนี้เราได้วิธีการทำมาจากของพี่ฝน ง่ายมาก เอาไปหนึ่ง เฟรนช์ฟรายจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วแต่ที่ทุกคนอยากกิน เราเอาไปทุกรสชาติเลย แล้วเราก็จะไปซื้อผลไม้ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต เอาผลไม้ทุกอย่างเลยจะได้ทำหลายๆอันน่ากินนะไปแต่ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วมาให้ดูนะ เข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน ทุกคนอย่าคิดว่าเราเสียงเป็นอะไรนะ เราอยากพูดเบาๆเฉยๆ อ่ะ เราก็จะไปทำการเลือกซื้อผลไม้ต่างๆ เอาให้หมดเลยนะทุกคนที่อยากกินอ่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ไปเยอะๆเลย เราลืมบอกไปว่ามันสามารถซ้อนกันได้ใช่ไหมก็นั่นแหละก็ทำแบบซ้อนกันได้ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ผงแอปเปิลเลย อยากกินเท่าไหร่เอาไปเลย เอาส้มไปด้วยเพื่อความอร่อย แล้วก็สับปะรดไปหนึ่งอัน เอาแค่นี้แหละ สถานที่ที่เราไปก็คือ ไปขายนะ เพราะว่า ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวไปเล่นกันไปกันเยอะมาก ก็คือ ตรงนี้นะก็จะไปตกปลาก็เอามาขายแบบเย็นๆเลย นี่ อาจจะไม่ค่อยเหมือนก็แต่ก็เหมือน จะมาขายตรงนี้ มีน้ำมะนาว มีน้ำอะไร ขายให้หมด ไอติมก็มีนะ แล้วเราก็เอาน้องเรามาแล้วก็เป็นไฟมาใส่ อันดับแรกแล้วก็ต้องเอาแอปเปิ้ล ส้ม สตรอเบอรี่ แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายมาหนึ่งอัน ขอเลือกเป็นเฟรนช์ฟรายเพื่อเสียบออกไป คลิปนี้สอนละเอียดนะคะทุกคน ทุกคนเห็นมะนาวนี้ใช่ไหม อยากให้มันเป็นที่คั่นก็ทำได้ กดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้ามันหมดก็ไปเอาที่ตรงทางของโรงเรียนนะ อันนี้เราจะทำให้หมดเลยนี่อร่อยมาก ไปเอามะนาวกัน ก่อนนั้นเราไปเอาน้ำมะนาวที่ไหนก็คลิปนี้มีคำตอบนะใครอยากกินเหมือนกัน เราจะไปเอามะนาวตรงสี่แยกตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เอามาให้หมดเลยต้องไปเอากล่องมาใส่ เดี๋ยวเราขอไปเอากล่องมาใส่ก่อนนะ ทุกคน เราหาผลไม้มา ไม่เราหามะนาวมาแล้วเนาะ เราไปเก็บมาจากตรงที่มันแบบมีคนขายน้ำมะนาว ทุกคนน่าจะรู้เนาะ ของพิซซ่าช่วยชีวิตนี่ เราจะเอามาเผื่อไว้เผื่อว่ามันมาเยอะเนาะ เราจะใช้อันนี้ หรือว่าทุกคนอยากไปกินก็ได้นะ ถ้ามันเหลือนะ อันนี้คือแบบเราทำคลิปแบบวันนี้เลยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหลายๆชั้นแล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ ใครชอบกินสตรอเบอรี่มากมาทางนี้นะ เรายิ่งชอบมากเลยอะ เอา5ก็พอนะทุกคน นี่ แล้วก็ไปใส่ไม้ แบบนี้ได้แล้ว เราได้ไปแล้ว3ไม้ เราน่าจะประมาณได้แค่ ไม่กี่ไม้อะประมาณ1ไม้แล้วสุดท้าย เราก็จะเอาอันนี้มาประมาณ3อันแล้วกันนะ แล้วก็ มันก็จะเหลือ4แล้วเราก็จะไปเก็บบลูเบอร์รี่ในป่าตรงนี้เนาะ โอเคไหมนะทุกคน แล้วก็จะทำเลยนะ แล้วเราก็จะมาซ่อนกัน ไปตะลุยในป่ากันค่ะ เราก็จะพาทุกคนไปหาผลไม้ในป่าเพิ่มนะ ก็น่าจะมีแค่บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เราน่าจะเอาไปประมาณกี่อันดีเนาะ ไปแค่ แต่ว่าที่เรามะนาวเราเก็บมาตั้งเยอะ หายหมดเลย ใครทำหายอ่ะ เราก็ไม่รู้ เราเอง อ้าวมะนาวแอบอยู่นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้อภัยกันนะ ที่จริงอ่ะตัวจะเอาบลูเบอร์รี่ ซ้อนต่อกันก็ได้นะ แต่ว่าเราจะทำแยกกันให้มัน ดูมีสีสันตัดกันมากกว่านะ แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งนี่ น่ากินมาก แล้วก็เราจะเอาเฟรนช์ฟราย คนขอบอกเลยนะเฟรนช์ฟราย อร่อยมาก ขอไปที่เสียงเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วไปเราก็ จะวางขายเลยนะ ขายของค่ะ ถังหูลู่ไอติมน้ำมะนาวนะ ขอตัวมิกุมาแสดงแล้วกัน เฮ้ย ฉันเป็นนักท่องเที่ยว ฉันจะไปเที่ยวตรงนี้ แต่ว่าฉันหิวขึ้นมาแล้วสิ ไปดูตรงนั้นดีกว่า อุ้ยหอมหอมอุ้ยถังหูลู่เหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว จะเอาเป็นบลูเบอร์รี่ไหมล่ะ หรือจะเอานี้ เอาอันนี้แหละ ใช่ไหม ราคา 20 บาทจ้า เอานี่ค่ะ โอ้เราได้เงินเพิ่ม 20 บาทแล้วนะ อร่อยมาก กรอบมาก ร้านนี้ดีไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า ไปซื้ออุปกรณ์ว่ายน้ำ ใครจะมาอีกมาดูกัน โอ้ยป้าหิวแล้วอ่ะ ป้าหิวมาก ป้าหิวสุดๆ อุ้ยหอมหอมอ่ะ โอ้โห ของมาเยอะมาก มีทั้งเฟรนช์ฟรายทั้งหูลูกไอติมแล้วก็น้ำมะนาว งั้นขอเอาหมดเลยได้ไหมคะ อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งก็ถือไปกินเลยค่ะ ก็น้ำใช่ไหม โอเคนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายไปอันหนึ่งไปค่ะ จะเลือกอะไรดีคะทางของลูก เอาอันนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห ร้านนี้อร่อยมาก ไม้เสียบมันก็กินได้นะ โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามช่องแพรแพรเกมช็อปและ DIY แพรแพรแอนช็อปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อถังหูลู่ร้านนี้ด้วยนะ อร่อยมากๆ สายไหม จะกินให้หมดเลยเพื่อสวัสดีจ้ะ ว้าวกลัวแล้วกลัวแล้วไปดีกว่า บ๊ายบาย